สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิชาพุทธานุ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกำกับติดตามดูแลการปฏิบัติงานของผู้พิการที่ปฏิบัติงานในศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเทศบาลตำบลนาเยีย ศูนย์บริการของเรานะคะ เป็นหน่วยบริการด้านสาธารณสุขที่สังกัดเทศบาลตำบลนาเยีย มีพื้นที่ในความรับผิดชอบ ห้า หมู่บ้าน สิบสอง ชุมชน ประชากรรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ คน มีการดำเนินงานด้านสาธารณสุขทั้งเชิงรุกและเชิงรับในพื้นที่และภายในชุมชน ร่วมกับอสม ภาคีเครือข่าย หน่วยบริการ หรือว่าศูนย์ราชการ และจะประกอบไปด้วยการดำเนินงานด้านการรักษา ส่งเสริม ป้องกันฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัย ซึ่งคุณนิวัฒน์เป็นผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหว เป็นหัวหน้าครอบครัวและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้พิการท่านอื่นๆ มีการให้กำลังใจในการทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว สร้างประโยชน์ให้กับสังคม เป็นแกนนำช่วยเหลือผู้พิการท่านอื่นๆ ให้ได้รับการดูแลจากหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนในการหางานทำเพื่อดำรงชีวิตนะคะ ในด้านการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้มาก มีความตั้งใจทุ่มเทและเสียสละเวลาในการทำงานให้เสร็จเรียบร้อยตามที่ได้รับมอบหมาย มีการพัฒนาศักยภาพของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น การทำงานด้านคอมพิวเตอร์ ผู้พิการของเรานะคะก็จะมีการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่าน YouTube หรือว่าเป็นโครงการที่กระทรวงนะคะได้จัดอบรมแล้วก็จะส่งให้ผู้พิการได้ไปได้รับความรู้ในการบันทึกข้อมูลเพื่อนำมาพัฒนางานนะคะค่ะในการทำงานของผู้พิการนะคะก็มีความเรียบร้อยดีเสมอมานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นบุคลากรอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะในนามของหน่วยงานนะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไทย เอส พี เอฟ Product จำกัดนะคะ ที่ได้ให้ความกรุณานะคะในการจ้างงานให้ผู้พิการของเรานะคะได้ทำงานมีรายได้นะคะ เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ได้ช่วยเหลือหน่วยงานมาโดย
สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์อ่อนจันทร์ อายุ สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันทำงานที่ศูนย์บริการทางการแพทย์เทศบาลตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีหรือเรียกอีกอย่าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเยีย หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คัดกรองผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการ สอบถามอาการสำคัญ วัดไข้ วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง พร้อมเหยียบพร้อมเสียบบัตรยืนยันตัวตนทุกครั้ง แล้วส่งคิวให้เจ้าหน้าที่เพื่อรอตรวจ นอกเหนือจากการคัดกรองผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการ ก็จะมีงานบันทึกข้อมูลในกลุ่มตัวชี้วัดต่างๆ ในระบบ เจ เอช ซี ไอ เอส บันทึกข้อมูล เอ็น ซี ดี ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง บันทึกวัคซีนเด็กตั้งแต่ สอง เดือนจนถึง สี่ ขวบ บันทึกการเยี่ยมบ้าน นอกเหนือจากงานบันทึกข้อมูลก็จะมีงานออกหน่วยในชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ อย่างเช่น ออกรับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปี ออกตรวจทันตกรรมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตามโรงเรียนในชุมชน นอกจากงานในหน่วยงานก็จะมีงานเชิงสังคม อย่างเช่น ผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการคนพิการไทยใจอาสาจังหวัดอุบลราชธานี หน้าที่ก็จะลงเยี่ยมคนพิการในชุมชน ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของคนพิการ แนะนำความรู้ถึงสิทธิต่างๆ สิทธิการเบิกจ่ายอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับความพิการ แนะนำเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อกู้ยืมประกอบอาชีพ นอกเหนือจากงานเชิงสังคมก็จะเป็นงานของจิตอาสา ก่อนที่จะได้รับการจ้างงาน ผมก็เป็นคนพิการติดบ้าน เก็บตัวอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี และได้มาเข้าร่วมวันคนพิการสากลในจังหวัดอุบลราชธานี ได้รู้จักกับชมรมคนพิการไทยใจอาสาของจังหวัด เพื่อนๆคนพิการแนะนำให้รู้จักกับศูนย์บริการบ้านศรีวราลัยของจังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็แนะนำให้มารู้จักกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม การทำงานเชิงสังคม หลังจากที่ได้รับการจ้างงานในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชีวิตทุกอย่างก็ดีขึ้นมากครับ มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญสามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ สามารถส่งลูกเรียนได้ สุดท้ายก็ขอขอบคุณบริษัทไทย เอส พี เอฟ Product จำกัด ขอบคุณทางบริษัทที่ให้การสนับสนุนคนพิการมาโดยตลอด ขอให้บริษัททุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการจ้างงานแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดี